สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับบ่าวเป๋ฝันแม่นครับพี่น้อง บ่าวเป๋นี่อู้ฝันยามใดถูกยามนั้นครับฝันเห็นผีแม่นี่ครับ FC ฝันวังหลอกก่อนๆนี่ครับถูกเป็นแสนครับได้ลอตเตอรี่อีก30ใบครับได้ลอตเตอรี่อีก30ใบเนาะครับผีแม่มาบอกครับ มาล่าสุดนี่ครับมาหาเมื่อคืนนี่ครับ FC ประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2568ครับ ผีเมมาให้เลข2ตัวจ้าๆว่าซั่นครับสิให้รวยเลยงวดนี่บ่าวเป๋นี่ก็มั่นใจอย่างคักเนาะคันถ้าฝันเห็นแม่ยามใดนี่เลขตัวนี้ออกยามนั้นครับ2ตัวจ้าๆครับกับบ่าวเป๋ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงนำเด้อครับไปรับชมกับบ่าวเป๋ครับนั่งถ่าอยู่ห่มขามข้างบ้านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวเป๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบาเปสวัสดีค่ะ
บ่าวเป๋ลูกหลานพญานาคงอนแดงครับ FC ก็ต้องมาติดตามกันเนาะ
ครับ ครับ
ฝันดีติบ่ครับบ่าวเป๋
ถ้าสิว่าดีก็ดีแหล้วเนาะฝันเห็นแม่เนาะ
อุ้ยฝันเห็นแม่
โดนแล้ว แม่เพิ่นเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี61
แต่61พุ่น
แม่น
เดี๋ยวนี้68
7ปีแล้ว
ครับ
ครับเพิ่นเสียชีวิตไอ้ไตวายเฉียบพลัน
โอ้ไตวายเฉียบพลัน โอ
เออ้
ครับครับ
เพิ่นเข้าโรงบาลมื้อเดียว
ครับ
ออกมาก็เสียชีวิตเลย
เข้าโรงพยาบาลมื้อเดียวกับอันนั้นเลย
แม่น
อืมแล้วบ่ได้ไปฟอกไตฟอกหยังบ่
บ่ได้เจาะบ่ได้หยังคือไปโรงบาลตื่นเช้าขึ้นก็ตายซื่อๆนี่
อืมอู้อันตรายคือกันเนาะโรคไตนี่เนาะ
แม่นครับครับ
ครับ
บัดนี้พอสิว่าจั่งซั้นฝันเห็นเลา มันใกล้เทศกาลแล้วมั้งเลาสิมาหาบุญข้าวสากเรา
บุญข้าวสากเนาะครับเนาะ
อือ เพิ่นก็มาหา
อืม ครับ
มากับปู่ดอกปู่กับย่า
ครับ
ปู่กับย่าเพิ่นก็เสียไปโดนแล้วล่ะ
ครับ
ครับแต่ย่านี่เสียชีวิตทีหลังแต่ว่าเห็นแต่ปู่มา ปู่นี่มากับอั่นแม่
ปู่มากับแม่
ครับ
ครับ
เพิ่นมาหาเพิ่นว่า อั่นเป็นจั่งใดสบายดีบ่มาอยู่บ้านเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับ
ลำบากบ่เพิ่นว่านะ
ครับ
ครับเพิ่นก็มา ถามข่าวถามคราวนะ
ครับ
เจ้าของก็เลยว่าโอ้ก็พออยู่ ร่างกายก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาแหน่
ครับไข้แน่แล้วเนาะครับป่วยไข้แน่แล้วครับ
ใช่ครับครับ ครับ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่านี่ข้าวสากแม่สิมาหาเฮ็ดข้าวสากให้แม่แหน่เด้อลูกเพิ่นว่านะ
ครับ
อือ ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดแล้วเงินคำกำแก้วคือน้อย <laughs> เลยว่า
ครับ
เพิ่นเลยว่าลองเสี่ยงดวงเบิ่งติงวดนี้ก็เฮ็ดบุญไว้ให้แม่
ครับ
แล้วก็ลองเสี่ยงดวงเอาเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ครับ เพิ่นผมก็เลยถามเพิ่นแม่ ให้ตัวใดล่ะเลข เพิ่นก็ว่าเอาติล่ะเลขนั่นล่ะเนี่ย
ครับ
ปู่เลาก็บ่ปากเลายืนยิ้มอยู่ปู่เป็นคนใจเย็นนะ
ครับ
ค่ะ
<chuckles> ก็ได้ถามแต่แม่แม่ก็ว่า75ติลูกเพิ่นว่า
75
ครับ
ครับผม
75บัดนี้เลาอายุ57เดะตอนเลาเสียนั่น
อืมเราบอก 75แต่อายุแม่นี่57
แม่น
อืม ครับผมก็ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
แม่นตัวเดียวกัน
75 57ก็ต้องกลับกันนำ
ครับ ครับ
ครับผม
บัดนี้ปู่นี่อายุ61
ปู่อายุ61ปี
แม่นมานำกัน แต่ว่า
แต่
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังดอกเพิ่นยืนยิ้มซื่อๆ
โอ้ อืม
เพิ่นพาแม่มานะ
ครับ
บัดนี้แม่เลาเกิด2503
2503
แม่นครับ
ครับผม
แต่ว่าเลาบอก75นั่นล่ะแต่ว่าอั่นปีเกิดเลาผู้ใดมักก็ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
2503
เขียน
แม่น
ครับบ่ต้องจดก็ได้ครับ
ลงอยู่บ่
เออ
2 2503เนาะ
แม่นครับ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นบอกอยู่เน้นๆนั่น75ล่ะเพิ่นว่า
75เน้นให้แล้ว
ครับ
อืมครับ
ก็ลองเบิ่งเนาะ
มี3ตัวบ่ครับบ่าวเป๋
สามตัวบ่
ครับ
875ติ
875คันถ้ามัก3ตัวจับใส่เลยบ่ครับ
แม่นครับ
875เขียน75ไว้ต่างหากนำครับโอเค875อุ้ยสวยงามเนาะครับ
ครับ ครับ
ตัดเลนก็ส่ำว่าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
แม่นก็สิว่า8นั่น75นั่น
อืม
ฝันเห็นเลายามใดมันมีแต่8นะ
อืม
เลาเคยมาบอกผมเทื่อหนึ่งเดะผมถูกแต่สมัยผมขายของอยู่เนาะ
ครับ
เลาบอกอั่นผมไปขายของแทนเลาเลาเสียชีวิตเนาะ
ครับ
เออผมก็ไปขายจั่งใดมาบอก78ตัวเดียวเลยเดะ
ครับ
งวดนั้นผมก็บ่ได้ว่าจั่งใดเดะผมก็ซื้อเลย
ครับ ครับ
บ่กลับพร้อมเลยบ่ได้ซื้อ87เดะซื้อ78เลย
ครับ 78ตรงๆเลย
แม่นผมซื้อไว้ตอนนั้นตัวละพันคูณพันพู้นเดะตอนขายของ
ครับ โอ้ครับครับ
ถูกมาได้เงินแสนกว่าบาทเทิงลอตเตอรี่อีก30กว่าใบ
ป๊าดโถ ลอตเตอรี่อีก30กว่าใบ
แม่นนั่นล่ะคือเลามาบอกเลขเทื่ออั่นที่ผมถูกหลายที่สุดในชีวิตเลย
ผีผีแม่นี่ล่ะโอ้ยดีหลาย
แม่นครับ เลาบอกลูกไปขายของมีทุนมีรอนบ่ล่ะเอาติล่ะแม่สิให้โชคเลาว่าผมก็เลาก็บอกตัวใดล่ะแม่ว่าซั้น78เด้อเพิ่นว่า
78
เออ
มาเข้ากันกับ875นี่อีกอืมนี่ล่ะสิกลับมาอีกแล้วครับพี่น้อง
แม่นเออ อืม
ครับ
ผมก็เลยว่าลองเบิ่ง
ครับ
เพราะว่า75นี่มาแน่นอนผมว่า
มาแน่นอนเลยเนาะครับเนาะ
เพราะว่าเลาบอก
สวยงามครับ
ผมซื้อแบบบ่กลับถ้าเที่ยวนั้นออก87ผมสิเสียดายคัก
75นี่ผมก็ตามตลอดเด้
บ่
<chuckles> ตามตลอดมันสิมางวดนี้ล่ะเนาะ
<chuckles> เออ ครับ
บ่75ก็85นี่ล่ะ
แม่นครับ
หรือว่า87นี่ล่ะ
แม่น
ครับ
มีโอกาสเด้อ
ครับ
เพราะว่ามันเลขมันมาทางนี้หลายแล้ว
ค่ะ
โอ้ครับ อันเป็นไดครับ
เพราะ ครับ
ปู่พญานาคเป็นจั่งใดครับ
พญานาค
โอ้เพิ่นก็มาอยู่เดะงวดว่างหั้นน่ะ
มาอยู่บ่ครับ
มาดี
อืมงวดมางวดว่างหั้นน่ะนะ
แม่น
อืมได้บ่ล่ะครับเพิ่นมาบอกอยู่บ่
โอ้ยได้จั่งใดได้แต่อาติอาเพิ่นซื้อ
โอ้อาเพิ่นซื้อบ่ครับ
ผมก็เพิ่นมาบอกอันอิหยัง 31 ผมก็บ่คิดว่ามันสิออกดอกเลข31
อืม เพิ่น เนาะ
<chuckles>
มัน
ขี้ร้ายนะ
นายกอัน
คน 31 บ่
คนที่3 3 31 ที่ไป
โอ้ผมบ่รู้เรื่องเลยเรื่อง
แล้วก็มาย่างเข้ามาคนที่ 32เนาะ
อ้อ แม่น
มาส่งท้ายนายกพอดี
แม่นเพิ่นก็บอก
อ้าวมัน
อัน31ผมก็บอกอาซื้อผมบ่ได้ซื้อผมว่าเลขมันบ่งามนะ
ครับ แม่นอยู่ครับ
31
แต่มันก็ไปได้เบิดซุโตคือว่าล่ะเนาะครับเนาะบ่าวเป๋
<coughs> แม่นแนวเลขมัน 100ตัวเนาะ
แม่นครับแม่นๆแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงแต่ผมซื้ออาจสิบ่ออกแต่บอกเพิ่นนั่นถูก <chuckles> มันเป็นดวงของเพิ่น
อืมครับ ครับอ้าว
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้บ่าวเป๋เพิ่นก็ฝันเห็นแม่เนาะ
ครับ
อืมมี
แต่ว่าฝันเห็นเลายามใดดวงดีเดะเพราะว่าตอน
แม่น
เลามีชีวิตอยู่นี่ผมมันก็เหลือเชื่อเนาะผมหาเงินได้ผมให้เลา
ครับ อืม
แม้แต่เจ้าของบ่ติดถุงแต่ว่ากลับไปตื่นเช้าขึ้นมาเจ้าของหาได้เงินหลายกว่าเก่า
อืมครับๆ
มันเป็นบุญกับเลาจั่งใดดอก
แม่นๆอยู่ครับ
แม่นครับแม่นี่โอ้เป็นผู้ที่ผมรักแรงแล้วเลาก็รักผมแรงนะ
ครับ
เลามาบอกงวดนี้ผมก็ยังว่าผมสิกลั้นใจใส่อยู่แต่ว่าคือสิบ่ใส่หลายดอกเพราะช่วงนี้ต้องเก็บเงินไว้รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่
ครับ ตอนนี้ก็ไคแหน่ขึ้นแล้วเนาะครับบ่าว
ค่ะ
ครับ
เป๋เนาะอ้าวขอให้หายเร็วๆครับ
ครับ
มีหยังเพิ่มเติมอีกครับบ่าวเป๋
ก็เพิ่มเติมก็ว่าจั่งซี้แหล้ว75นี่ถ้าถูกก็ทำบุญทำทานไปนั่นแหล้วเฮ็
ครับผม
ค่ะ
ดให้เสริมบุญบารมีเจ้าของสิได้โชคดีไปหน้านั่นแหล้ว
แม่น ครับแม่นๆๆครับ
ครับ ครับผม
อาขอบคุณครับบ่าวเป๋ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้มีโชคใหญ่กับบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
กดไลค์กดแชร์ครับ FC ตัวเลขก็ประมาณนี้ครับ3ตัวนี่เอาเลข8ใส่ครับเป็น875ตัดเลนครับ5775มั่นใจครับ8558หรือว่า8778อยู่ในนี้ล่ะครับประจำงวดวันที่1ประจำงวดวันที่16กันยายนพศ2568ครับ FC มื้อนี้ครับเดี๋ยวบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด กับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ